ว่าสิแต่งหน้าก่อนดีแต่ว่าคันแต่งหน้าแล้วออกกำลังกายแล้วมันก็จะเยอะเลอะ ชุด <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องชุดนี้ให้ฟัง ผมกลับบ้านไปวันที่หกใช่ไหมครับ ก่อนที่จะมาเล่นเมืองพล ผมกลับบ้าน ไปทำฟันแล้วก็ทีนี้ก็จัดกระเป๋าเพราะมันจะได้ออกมายาวหลายวันไม่ได้กลับบ้าน ผมได้ไปเห็นชุดนี้ ซื้อมาใหม่ ผมก็คิดว่าอรดีซื้อมาให้ผมบ่คือโตใหญ่แท้ว่าซั่นคันสิเป็นอรดีใส่คือสิใส่ได้สิบ่หลวมบ่เพราะผมเอวสามสิบสามนะฮะทุกคนกางเกงมันเอวสามสิบสามอ่าอรดีกับเอวประมาณ ยี่สิบกว่าเนาะมันก็ต่างกันเยอะแล้วกางเกงมันก็ขายาวมากเสื้อก็ตัวใหญ่มากผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นสไตล์เสื้อผ้าของผู้หญิงผมคิด <laughs> ผมก็เลยเอาออกจากตู้มาให้พี่วิทย์เอาขึ้นทั้งรถตู้ ก็ไม่มีใครบอกผมบ่มีผู้ใดเอะใจจากคน ว่ามันเป็นเสื้อผ้าแอนอรดีหรือว่ามันเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง ผมก็คิดว่าเขาซื้อมาไว้ให้ผมเนี่ยเมียเสื้อผ้าผมได้คิดความรู้สึก ความรู้สึกคิดว่าเมื่ออ่าเมียมาเสื้อผ้า นะครับผมก็เอามาใส่เสยผมใส่ออกมาบางหาโมงแรงนั่น ใส่ออกมาบางหาโมงแรง อีอาจมันหัวขวนผม มัน <laughs> ผมเลยโพสต์ แม่น้องน้ำมนต์อีหลาน้ำมนต์เป็นไดลูกสบายดีป่ะครับ พ่อคิดฮอดอยู่เด้อ เปลี่ยนชื่อเฟซใหม่มันไปทุกที่ที่มีเกี่ยวกับวงใจเกินร้อยคือผมเล่นเข้าคู่กับใครไม่ได้เลย ไปเล่นกับยาหยีถ่ายรูปคู่กับยาหยีกับไปดราม่าให้ยาหยีเมื่อคืนเนี่ยน้องบีพอดีแนนมัญญาพรป่วยมันบอกครับ เราก็ต้องทำงานกันอยู่แล้ว คืองานมันต้องดำเนินไปแต่คนป่วยก็ต้องลาต้องหยุดมันสุดวิสัยแต่เราก็ต้องหาคนมาแทนแม่นบ่ฮะ ไม่คนใดก็คนหนึ่งอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยไอ้บีเนี่ยก็แสดงเป็นน้องสาวของแนนอยู่แล้วซึ่งเขาได้ออกด้วยกันแล้วเขารู้แนวทางในการเล่นคือเขาหูบทกัน เออก็เอาขึ้นมาแทนเพราะว่าคันเสียวคนอื่นมาผู้ใดล่ะ ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันอีกแต่คือบีอ่ะ ก็มี มีแนวทางอยู่แล้วเพราะว่าบีออกกับแนนตลอดเรื่อง อามันน่ะเรื่องห้อยพิศวาสอำนาจกามคุณ ก็เอาน้องบีมาเล่น น้องก็มาเล่นให้มันก็ดีแล้วตัวก็ดีกับวงบันนันตัวเขามาเล่นให้ถ้าบ่มีคนเล่นให้เด้เฮ็ดจังไดเออก็มาด่ามากับบีว่าคือสิสมใจเจ้าน้องบอยสิริชัยพะนะ อืม อย่างเช่น อ่าเรื่องพระอภัยมณีผมเป็นพระอภัยมณีมันก็ต้องมีนางเงือกถูกไหมฮะไม่คนใดคนหนึ่งอยู่แล้วก็ต้องเป็นนางเงือก ก็ต้องเป็นยาหยีก็ไปดราม่ากับยาหยี ก็ผมก็ใส่เลย <laughs> ผมขี้ขานไปเปลี่ยนเพราะผมผมคืนกุญแจผมเอ่อเช็คเอาแล้ว ซอยอันยุไสยุงเทพครับ ตาฟี่หนุ่มขอนแก่นเดี๋ยวผมไปเป็นพระเอกแทนจะได้ไม่มีดราม่า แมนอยู่ ขนาดเด็กหน่อยผ่าขาวมันยังเออแมนอยู่